สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2565 นะคะ ตรงกับวันพระ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลา เอาบุญมาฝากทุกๆคน ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภให้ความปังปุริเย่กับพวกคุณกันบ้าง มาติดตามชมกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองนะคะ วันนี้เบอร์มือถือของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณเยอะเลยค่ะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองนะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณนะคะ ย้ำนะวันจันทร์เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักความรักความรักคนรักคนที่เรารักในใจ เขาจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงความปังความรวยความรวยรวยรวยกับคุณ นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณไม่มีคนรัก คุณรู้สึกรักใครผูกพันใครที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นก็ได้นะคะ อยากจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้หมดนะ ส่วนวัน พุธให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2 ตัวท้ายหรือ 3 ตัวท้ายก็ได้ ย้ำวันพุธซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายได้เลยจัดไป วันพฤหัสให้ซื้อเงิน ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์หยิบกระเป๋าขึ้นมา นับเลยมีตังค์กี่บาทนะคะ วันพฤหัสซื้อเลขเงินในกระเป๋าสตางค์วันนี้เงินในกระเป๋าสตางค์จะให้โชคให้ลาภตัวคุณนะคะ รับรองเยอะด้วยนี่บอกเลย วันนี้มีลาวนะอย่าลืม วันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ใบนี้แนะนำว่าคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขที่บ้าน วันนี้เลขที่บ้านจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณเฮงเฮงปังปุริเย่กันนะคะ วันศุกร์นี่ ส่วนวันเสาร์นะคะ เหมือน ไพ่ใบนี้ก็แนะนำให้ซื้อเลขยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์รับรองโชคลาภก้อนนี้มาแบบ คือแก้วจะบอกว่าให้ซื้อเลขยานพาหนะ ถ้าในกรณีคุณไม่มีรถเนี่ย คุณซื้อค่าใช้จ่ายในการเดินทางวันนี้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ไปไหนเลย ล่าสุดคุณเดินทางไปไหน ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ คุณคิดเอา รับรองอย่าคิดเยอะนะ ไพ่ใบเนี้ยยิ่งคิดเยอะยิ่งไม่ถูกนะคะ คนเกิดวันเสาร์ต้องซื้อเลขยานพาหนะ จบไปแล้วนะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย แก้วขออวยพรให้พวกคุณเฮงๆปังๆ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ